ขอกราบเรียนเชิญคุณหมอนิดกิจจาบนเวทีค่ะ วันนี้เราเห็นจะต้องดูดวงเมืองกันซะแล้วค่ะกราบเรียนเชิญคุณหมอนิดค่ะ
เอาละครับ คุณหมอนิดกิจจานะครับ นี่แหละครับ Facebook หลายคนอ่าน วันนี้จะมาฟันธงนะครับ ในเชิงของเพจบ้านการเมือง
สวัสดีครับ ทุกคนไม่มีใครจ้างมาแต่ผมจ้างโดนจ้างมาครับเมียผมจ้างให้มาครับ คุณสุเทพบอกว่าวันที่13 14 15ให้หยุดงานเมียผมเฮเลยครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเขาไม่หุงข้าวให้ผมกินน่ะ ผมชื่นใจมากครับที่เห็นพี่แม่พ่อแม่พี่น้องมากันเยอะมากอย่างนี้ผมอยากให้มากันมากกว่านี้อีก10 เท่าตัว รัฐบาลนี้ออกกฎหมาย แบบที่ว่านิรโทษกรรมเหมาเข่ง ไอ้ตรงนี้แหละจะทำให้มันตายยกเข่ง ผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้ จะต้องมี คนในตระกูลหนึ่งอย่างน้อยออกนอกประเทศครับ แล้วผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันต้องใช่มันต้องเป็นและมันต้องเกิดครับ อยากเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านออกมาครับออกมาให้เขาเห็น ออกมาให้เขารู้ เขา เวลาพวกเสื้อแดงทำอะไรเนี่ยเขาถูกต้องหมดเหรอ แล้วพวกเราล่ะ สุภาพชนสุภาพสตรีทุกคน มาด้วยใจ ถ้ารัฐบาลทำดี ไม่มีใครมาไล่มันหรอก ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นเอาไว้ ผมคิดว่า กรุงเทพ เป็นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์กรุงเทพเป็นเมืองสวรรค์มีเทพปกปักรักษาคนชั่วอยู่ไม่ได้ครับ ผมตะเวนไหว้พระครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์หลายองค์ท่านพูดว่าในหลวงของเราคือพระโพธิสัตว์ที่มีชีวิตครับ ผมรักในหลวงเหมือนกับท่านทุกคนครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนออกมาอีกออกมาเมื่อวันนี้ผมเห็นในภาพ เมื่อวันนี้ผมติดงานออกมาไม่ได้แต่ผมมาตั้งแต่สามเสนมานี่ทุกวัน มีเมื่อคืนนี้มาไม่ได้ เพราะเมื่อเช้านี้ผมต้องตื่นแต่ตี 5ไปกราบหลวงพ่อจรัญวัดหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเสร็จแล้วผมก็มานี่เลย เชื่อเถอะครับ ยังไงยังไงรัฐบาลชุดนี้ผมภาวนาอย่าให้มันยุบสภา อย่าให้มันลาออก มัน จะต้องโดนเล่นงาน จากประชาชน อยากจะฝากเตือนไปถึงข้าราชการตำรวจทั้งหลาย ท่าน จะทำอะไรคิดถึงประชาชนเจ้านายของท่านกำลังจะโดนเด้งแล้วครับ องค์กรอิสระบางคน SDI บางคน เตรียมตัวเข้าคุกครับ จริงๆแล้วผม อยากจะเป่านกหวีด แต่ผมกลัว เป่าแล้วฟันปลอมกระเด็นครับ ก็เลยไม่กล้าเป่า ขอให้พี่น้องทุกคน ออกมาออกมา อย่าไปกลัวมัน มันมีสองมือสองตีนกูก็มีสองมือสองตีน จะให้มันฮึกเหิมเหรอ อย่าให้คนชั่วลอยนวล มันต้มควายแดงเสร็จแล้วมันยำประเทศ มันจะกู้ 3.5 แสนล้านและกู้ 2 ล้านล้านล้าน ลูกหลานเราจะเป็นยังไง อีก50 ปียังใช้ไม่หมด อย่าไปยอมมัน สู้กับมัน ผมจะไม่ถามว่าท่านสู้ไหมเพราะไม่สู้ท่านไม่มาหรอก ผมกล้าเปิดตัวเปิดหน้าชนกับมันแล้ว ผมเคยทำนายไว้ว่าทักษิณจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ตั้งแต่ปี 47 ตั้งนั้นคดีกำลังรุ่งเรือง เมื่อ สงกรานต์ไปออกสปริงนิว ผมบอกว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ได้ก็ถามว่าถ้าอยู่ได้ผมทำไง เพราะถ้าเขาอยู่ได้ผมเลิกดูหมอ เอาอาชีพผมเดิมพัน ท่านมั่นใจเถอะ เชื่อเถอะพลังของประชาชนเป็นพลังที่บริสุทธิ์คนชั่วตั้นไม่อยู่ครับ ความจริงผมอยากพูดมากกว่านี้นะแต่เวลาเขาให้ผมน้อยเหลือเกิน เอาไว้วันหลังนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ตบมือให้หมอนิดกิจจา
รักนะจุ๊บจุ๊บ